มันไอ
ไม่รู้
อย่างนี้ได้นะครับเป็นไปได้ทิศทางที่เป็นไปได้ ขาวเดินที่นี่ ปิดเลยไม่ได้หรอ น่าจะปิดเลยได้นะ อันนี้ดำไม่ดี ดำขาดทุน มุมดำอยู่ดีก็เสียหายไปถ้าไม่ต้องตัดก็ได้รับมือก็ได้ครับเอาบ้านจริงๆดีสุดคือรับมือเอาบ้าน เพราะเรามีเม็ดที่มัน support เราแล้วคือเม็ดนี้กับเม็ดนี้ที่มัน support เราแล้ว ขาวเดินเต็มที่ก็ขาวก็ไม่ได้อะไรอ่ะ ได้แต่เส้นเส้นก๋วยเตี๋ยววิ่งออกไปดำก็มีบ้านสองหลัง ดำมีบ้านหลังนี้ฟรีหลังนี้ฟรี ขาวตัวนี้ไม่ค่อยได้อะไรถ้าออก way นี้นะ ถ้าอย่างเงี้ยขาดทุน ตรงนี้ขาดทุนเยอะดำขาดทุนเพราะว่ามุมตัวเองเสียหายตรงนี้ไปนี่ขาดทุนแล้วไม่ค่อยดี2 เมตรเว้นห่างได้3เส้นนะครับจำไว้เลย3เส้น กระแทกไม่ค่อยดีนะครับเจีย ขาวจะเดินที่นี่ดำก็ทิ้งมือไปเล่นที่อื่นได้ ถ้าเดินจุดใหญ่อาจจะเดิน ที่นี่ได้เดินที่นี่ได้ เดินจุดใหญ่ๆนะครับหรือสู้เลยก็อินเวดเข้าไป ไม่เอาเศษเม็ดหนีนะจินนี่ห้าม อย่าเอาเศษเม็ดหนีอย่างนี้ไม่ดีอย่าเอาเศษเม็ดหนีไม่ควร ไม่ดีอ่ะตะลิทำร้ายตัวเอง ตรงนี้ใหญ่กว่าตรงนี้ต้องช่วยชีวิตเพื่อนก่อนฉางออกมา ต่อมาก่อน ถ้าเราต่อมาเนี่ยขาว2เมตรนี้ตายนี่เกมนี้เล่นง่ายกว่านี้เยอะ เราจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเราจะไปห่วงกินเม็ด ตอนนี้เขาเชื่อมแล้วมันมาทำร้ายตัวเองเห็นป่ะ มันมาโดน double อ่ะมันมีตอนแรกมันไม่โดนเนี่ย เห็นป่ะเม็ดนี้ลมมันมีเยอะพอเราเดินปุ๊บลมมันน้อยเลย เป็นนี้ไม่เดินช้า เป็นแค่เข้ามุม1จุด ขยายตรงนี้1จุดแถวๆนี้พวก แล้วก็แถวๆนี้ น่าจะเดินอยู่บริเวณนี้นะครับจะดีกว่าเกมจริง นี้ไม่ช่วยอะไรดำขาวได้เดินจุดใหญ่จริงๆขาวเดินจุดใหญ่เยอะนะแต่ดำน่าจะเป็นไฟติ้ง อย่างเงี้ยไฟอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีไอ้เงี้ย อ๋อเดินมาให้ตัวเองตายเองอ่ะขาวน่าจะต้องเบียดเนาะ ขาวน่าจะปั่นที่นี่เกมนี้ดำอาจจะไม่ดีแล้ว คือจริงๆถึงตรงนี้คุณจะว่าขาวดีกว่าดำนะครับ ที่ว่าขาวดีกว่าดำ เนี่ยขาวนำ18แต้มเกมนี้ขาวดีกว่าดำแต่ว่า ขาวไม่ดีคือตรงนี้คิดว่าตรงนี้มีปัญหาแล้วสำหรับมาขาว ตะลีเชื่อมต่อ ไม่มีอะไรให้เขากินฟรี โอ้ทำไมไม่รับอ่ะ โอ้ตรงนี้นะครับ อ๋อต้องกินด้วย ตอนลงไม่ได้หรอ
You have won.
ตอนลงน่าจะดีกว่า ก็ต้องเบียด ใจเย็นๆ อ๋อตายแล้วเหรอ ตายพอดีนะ กินทำไมอ่ะ ไม่เห็นเมียไม่ต้องกินมั้ง หน้าฉางออกว่ะ อ๋อตายแล้วนี่เลยกินเหรอ ไม่น่ากินนะไปเล่นที่อื่น เกมนะครับไม่มีขออนุญาตนะเกมนี้ขอเท่านี้ไม่มีอะไรแต่สรุปให้ฟังว่า ตอนประเด็นตอนที่ตอนที่ขาวเดินมาที่เนี่ยดำน่าจะต้องเตะน่าจะดีกว่า นะครับยังไงก็น่าเตะแต่หนีบได้ไหมได้ไม่ผิดอะไร ได้แต่ตอนที่เขาเดินที่นี่จริงๆเดินรับมือง่ายๆแค่นี้พอเราเดินที่นี่ใช่ไหมเขาผูกตัดใช่ไหมตะลี เราก็ต้องฉางออกคือเกมจริงคือเขาทำอะไรเขาทะแยงอย่างเงี้ยผิดโซเซกิคือตะลีฉางเดินที่นี่ใช่ไหมเจียนี่ตัดหนีใช่ไหม ออกมาอย่างเงี้ยยังได้แต่จริงๆแล้วอย่างเงี้ยไม่ดีสำหรับดำ ดีสำหรับดำคือดำเดินง่ายๆแค่นี้พอ เพราะเรามีตรงนี้อยู่แค่นี้โอเคแล้วที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับมีอะไรถามเชิญครับลองไล่ดู
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคเนาะขอบคุณครับ
รีบแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ของใครอีกครับที่เด็กๆอ่ะ
เออผมเล่นเสร็จแล้วครับ
ใครอ่ะออมบุญเหรอ
อ้อมบุญครับ
ออมบุญอันไหนอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
Pass.
ไม่ไม่ไม่ครูเห็นชื่อวุ้น
ออมบุญชื่ออะไร
Remove the dead stones.
ออมบุญ12ครับ นางกิจ
เราไม่ได้เป็น friend กันใช่ไหม
น่าจะไม่ได้เป็นครับ
พยายาม add ขออนุญาตเนอะก็คือถ้าใครสะดวก add friend ผมมาบ้างก็ได้นะ
Black wins.
คือผมจะได้หาง่ายๆนิดนึง
น้องบุญเล่นกับผมครับเดี๋ยวแอดมีผมเห็นชื่อผมอยู่เมื่อกี้คุณจักร
อ๋อ
คือคิโกะ next step อะครับ